เสด็จประพาสหัวเมืองและเสด็จประพาสต้น เรือน้อยลอยล่องเลี้ยวหลังเกาะ ตามช่องชื่อไพเราะเกล็ดแก้ว ผายื่นคลื่นซัดเซาะเซนซ่า ชายหาดสะอาดแผ้วผ่องพื้นทรายขาว พระราชนิพนธ์อันไพเราะในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากการเสด็จประพาสต้นหัวเมืองชายฝั่งทะเลตะวันออก พระราชนิพนธ์และร่องรอยสถานที่ซึ่งล้วนมีอายุกว่าร้อยปีเหล่านี้ เป็นประจักษ์พยานและเป็นร่องรอยการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อทรงรู้จักประเทศและราษฎรของพระองค์ เป็นการเริ่มต้นของรูปแบบความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิด ระหว่างพระมหากษัตริย์กับพระสกนิกร ที่ได้เริ่มมาบ้างแล้วแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมชนกนาถของพระองค์ บัดนี้พระมหากษัตริย์มิได้ทรงประทับอยู่เพียงในพระบรมมหาราชวัง แต่เป็นผู้ที่ราษฎรสามารถพบเห็นและบอกเล่าทุกสุขให้ทรงรับรู้และช่วยเหลือได้ นับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ พระองค์ได้เสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆอย่างต่อเนื่อง ดังเช่น ลพบุรี นนทบุรี กาญจนบุรี หัวเมืองชายทะเลทางภาคใต้ และหัวเมืองเหนือ เพื่อทรงศึกษาสภาพภูมิประเทศและวิถีชีวิตของราษฎร อีกทั้งได้ทรงตรวจตราการปกครองของข้าราชการที่ทำงานต่างพระเนตรพระกรรณ ต่อมาทรงโปรดการเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ที่เรียกว่าเสด็จประพาสต้น ทรงมิให้ใครรู้ว่าใครเสด็จ ไม่มีคำสั่งให้จัดที่ประทับแรมให้ สุดแต่ทรงพอพระราชหฤทัยจะประทับที่ไหน ทรงเดินทางทั้งทางรถไฟโดยไม่ให้ใครรู้ บางครั้งเป็นขบวนเรือเล็กๆที่มีข้าราชบริพารตามเสด็จเพียงไม่กี่คน การเสด็จประพาสต้นทำให้ทรงพบเห็นผู้คนและบ้านเมืองตามสภาพความเป็นจริง เข้าใจเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่และการทำมาหากินของราษฎรได้อย่างถ่องแท้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ทรงล่องเรือจากพระราชวังบางปะอินไปมณฑลราชบุรี แล้วเสด็จกลับมาทางมณฑลนครชัยศรีและมณฑลอยุธยา ครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เสด็จจากกรุงเทพมหานคร ประพาสไปถึงสระบุรี อ่างทอง อุทัยธานี นครสวรรค์ และกำแพงเพชร สายน้ำน้อยใหญ่ที่เชื่อมโยงพื้นที่มณฑลต่างๆเข้าด้วยกัน จึงทำหน้าที่เป็นเส้นทางที่นำพาพระองค์ให้มารู้จักกับราษฎร ในเวลาเดียวกัน พระสกนิกรเหล่านั้นก็ได้มีโอกาสใกล้ชิดและประจักษ์ในน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตา พระตำหนักเรือนต้น หมู่เรือนไทยในพระราชวังดุสิตนี้ ทรงโปรดให้จัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นที่ต้อนรับการมาเยี่ยมเยือนของเพื่อนต้น คือชาวบ้านที่ทรงรับเป็นพระสหายระหว่างการเสด็จประพาสต้น ณ ที่นี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างพระมหากษัตริย์และประชาชนอย่างไม่เสื่อมคลาย ไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานเท่าไหร่ พระองค์ก็ทรงเป็นสมเด็จพระปิยมหาราชในหัวใจของคนไทยตราบชั่วนิจนิรันดร์